ผมเนื้อสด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 คักๆเลย
ยายยาย
กองช่างวันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันอีกแล้วนะครับ อืมนี่คือเชฟ
จังหวัด
นี่เชฟ
โอ้ย
ของแท้ครับมาดูทีมงานครับ นี่ นี่ครับวันนี้ทีมงานเข้มแข็ง ดูเชฟครับ เป็นไงครับสดๆเลยครับพี่น้อง เป็นตะจวดครับ
เรายังกินเหล่าอะไร
เราปลอมครับเราปลอม นี่ครับ
มันสีแดงน้ำมันนี่
ดูครับ เนื้อสดๆเลยพี่น้องนี่
ครับจวด
ของแท้ครับ
บังกับบ่บัง
ขอโทษขออภัยคนบอกกินดิบเด้อครับเด้อ ดูครับโอ้โห
ครับผม
โอ้ย
คักเลย
พอแล้วครับ นี่ครับ
แม่นความเรามันหอมนะ ยำใส่กันกับมัน
มาครับนี่ อย่างนี้เลย
ติดเหมือนมือซอยเขาตาม ติด
เต็มคำครับคำ
ปาด โอ้โหคำนี้
ติดมันหน่อยนึงนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยคนบอกกินดิบครับนี่
เห็นคนบ่กินดีนี่เป็นกล้วยบ่
อืม อืม
ใส่น้อยได้ผักหอม กินกับเอาบ่
เนื้อสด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 คักๆเลย
ยายยาย ไปยอนนอนถ่าย
ปาด อืม เป็นไงครับ
พี่พี่พี่
จวดนี่ครับผมมีแขกมานะครับผม
โอ้ย
ปาด
หานอนหาไหมเอา
ผู้หญิงสายจุ
เอิญเอิญกินข้าวอิ่มล่ะ
เอาป่ะเนี่ยอิ่มเลย
ทางเขาใครคู่หอม
เขาบิว
โอ้ยสะพอจะหอมเอาหอมอีหลี
บิวความมา ไปเฮ็ดงานเลยจังหน่อย
เดี๋ยวข้าวเอาพักก่อน
ไปหน้าก็ไปโคราชอะกลับมาก็มานอนนี่ยังไม่ได้ไปใหม่
ตาสั้นโหดแล้วเป็นวัด ก็จะสั่งดีเลย
หัวปลาคอพี่น้อง จุ
ให้บิวล้วนอีกจังไหม
ครับ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ยายแสเจ้า
สุดยอดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
งามเลยนะ
ปาด
เออคือจะพันพันไปเบิดแล้วบัดนี้มันบ่แม่นแล้ว
ห่อกับกระเทียมครับ
ต้องหันเสียไทยให้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
จวด
ยูทูบเบอร์บ่
อิ่มแล้วมัน มาครับแทรกมันครับ
อันงานวันที่ยี่สิบเก้านี่รับเส้นแขกอยู่บ่เนี่ย
มาครับ นี่ครับอืมมาครับ
ปาด
แจ่วขมๆขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบนะครับเด้อ
นี่ครับผม ช่องอะไรนะ
ลูกกระโปกทีวีเว้ยบ่แม่นลูกอีสานครับ
เอาช่องเจ้าไหม ฝากช่องเจ้าเนี่ย
ของผมมันพระเจ้าสัมปทานไปแล้วครับ
ช่องอย่างนะอัน อย่างนะพร้อม พร้อมเพย์ Channel
พร้อมเพย์ใช่ไหม
แล้วฟันนั่งกินมานักเอาไปอีกมา
มิติใหม่กับการดื่มหัวปลาข้อ เอื้อ
โอ้สดเลยเนาะ
น้ำบ่เอาน้ำบ่
เผ็ดไปทั่ว มาเบิ่งครับดวน หวานหวาน
มันบ่ไป
เป็นไง ความรู้สึก
อืมนุ่มๆนิดนึงแต่ว่าอย่าลวกสุกหลายเลยลวกสุกหลายมันบ่แซ่บ
หวานอยู่บ่
มันจะเหนียวเกินไปเนี่ยมันพอดีหวาน
มึงก็ใส่ลิ้นต่อจังไง ใส่ลิ้นต่อ
จ้าผมสำหรับมื้อนี้ก็ จบคลิปกันไปก่อนนะครับ อิ่มแล้วพี่น้องเบิดคัก เนื้อวัวสดๆ หนึ่งจุดสามกิโลครับผม เจ็ดแปดคนนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับลูกอีสานทีวีด้วยนะครับ มาเจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย